สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้ทุกคนทำใจให้สบายๆ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าเจ้าชะตาของท่านที่ผ่านเข้ามารับชมคำทำนายทุกท่าน ได้โปรดอนุญาตเปิดทางเปิดกระแสจิต ให้พิมพ์ได้เชื่อมต่อกับท่านได้ และได้รับรู้ถึงสถานการณ์ อดีตปัจจุบันอนาคต สื่อสารออกมาผ่านทางหน้าไพ่ทุกๆสำรับ ที่พิมพ์จะใช้ทำนายณเวลานี้ตอนนี้ด้วยนะคะ เสียงอาจจะแหบๆไปหน่อยนะคะ พอดีไป ลุยฝนมาแล้วก็เหมือนจะเป็นหวัดเลย มาดูเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ลัคนาราศีเมษ เป็นยังไงกันบ้าง ใบแรก ราชาถือดาบนะคะ ความเด็ดขาดและชัดเจน ก่อนหน้านี้มีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่ให้คุณตัดสินใจ แต่ว่าลังเลอยู่นานเลยนะคะ กว่าที่จะตัดสินใจได้ กว่าที่จะ เคลียร์ตัวเองได้นะคะ เพิ่งจะลุกขึ้นมา ทำอะไร คือเหมือน เหมือนมันมีเรื่องวุ่นวายในเรื่องความสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้ หรือมันมีเรื่องที่คุณรู้สึกว่าคุณยอมมามากแล้วในก่อนหน้านี้ หรือว่ามีอะไรที่มันเคลียร์แล้วมันเคลียร์ไม่จบสักทีนะคะ หรือมีปัญหากับคนเก่าๆ คนเดิมๆของคุณก็ได้ คนรักเก่าแฟนเก่าก็ได้นะคะ ที่มันไม่จบไม่สิ้น หรือมันมีพันธะ หรือมันจะต้องเคลียร์อะไรกันอยู่ แล้ว ในคราวนี้ในเดือนนี้รู้สึกเหมือนตัวของเพื่อนๆราศีเมษ เหมือนลุกขึ้นมาตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว แล้วว่าจะจัดการกับปัญหายังไงนะคะ ไม่ให้มันเป็นผลกระทบกับการใช้ชีวิตของเรานะคะ น่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคนที่ผ่านมาแล้วในชีวิตครั้งหนึ่ง คุณเคยเดินออกจากความสัมพันธ์ทั้งๆที่ เหมือนคล้ายๆอารมณ์แบบ จำเป็นจะต้องจบ จำเป็นจะต้องจาก จบจากเพื่อจบสิ้นซึ่งปัญหาก็ได้ หรือ เราไม่อยากจบแต่มันก็ต้องจบไป ไม่อยาก ไม่อยากจากก็ต้องจาก ก็ต้องจากไป อืม นะคะ เป็นอารมณ์คล้ายๆว่ายังมีความรู้สึกอยู่ แต่ก็ปล่อยเขาไปดีกว่า ประมาณนี้นะคะ มันเหมือนเป็นเรื่องราวที่ ตัวคุณ อาจจะเป็น ในเรื่องที่ต้องเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองบางสิ่งบางอย่าง ที่เรารู้สึกว่ามันเหนือบ่ากว่าแรง มันแบกรับมานานแล้ว แล้วมันเหนื่อยเกินไปแล้วที่จะเดินกันไปต่อในเส้นทางนี้ มันเป็นการลาจากที่พิมยังรู้สึกว่าคุณมีความรู้สึกทิ้งไว้ตรงนั้นอยู่นะคะ เอ่อ มันเกิดการเปลี่ยนแปลง จำเป็นจะต้องห่างในหน้าที่การงานก็ได้ หรือมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาทำให้ชีวิตคู่ของพวกคุณมันเปลี่ยนไป คือเปลี่ยนไปแบบ จำเป็นจะต้องเปลี่ยนด้วยนะคะ คือปกติ อาจจะเคยอยู่ด้วยกัน หรืออาจจะวางแผนกันไว้ในรูปแบบนี้ แต่อยู่ดีๆทุกอย่างมันเกมมันพลิก มันเป็นไปอีกรูปแบบหนึ่ง มันไม่ได้เป็นไปตามแผนการที่วางกันไว้ แล้วทุกอย่าง มันเหมือนว่า เอ่อ เหมือนมันจำเป็นอย่างที่พี่บอกว่ามันเป็นความจำเป็นจะต้องจบต้องจากกันนะคะ นะ ด้วยเหตุผล บางสิ่งที่คุณรู้สึกว่า ถ้าจะไปด้วยกัน โดยที่คุณ ไม่ได้รับความยุติธรรม โดยที่คุณต้องเป็นฝ่ายที่จะต้อง ต้องยอมและต้องอดทนเนี่ย คุณไม่ไปแล้วนะคะ คุณถอยออกมาดีกว่า นะ แม้ว่าคุณจะยังรัก หรือว่ายังมีความรู้สึกมากอยู่เลย แต่ก็เอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นดีกว่า เพราะว่าปัญหาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ วนเวียนอยู่อย่างนั้นไม่จบไม่สิ้นสักทีนะคะ ก็ เรื่องราวของการเป็นตัวเลือก การเป็นคนถูกเลือกในความสัมพันธ์นะคะ การที่ไม่ได้รับความชัดเจน การที่ เหมือน เหมือนเราคิดไปเองอยู่ตลอดเวลา ในอยู่ทุกครั้งที่อยู่ในความสัมพันธ์ ทุก ทุกเวลาที่อยู่ในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะพูดอะไรหรือจะวางแผนอะไร เหมือนเราดำเนินการอยู่คนเดียว เหมือนเราคิดอยู่คนเดียว เหมือนคล้ายๆคนคิดไปเอง อ่า รู้สึกมากอยู่คนเดียว ประมาณนี้นะคะ เลยทำให้คุณเกิดอาการแบบ ทำไมมันดูไม่ยุติธรรม มันดูไม่เท่าเทียม มันดู ทำไมดูเราทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียว แล้วมันเลยเหนื่อย มันเลยท้อแท้ ประมาณนั้น ทำให้คุณรู้สึกว่า งั้นถ้าไม่มีค่าก็คือออกมาก็ได้นะคะ เอ่อ คุณยังมีความคาดหวังนะที่จะให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเอง ยังมีความคาดหวังว่าอยากจะให้เขากลับมาคืนความยุติธรรมให้กับคุณ ให้คุณได้เป็นคนที่ เอ่อ ให้เขาได้เข้าใจความรู้สึกของคุณบ้าง ให้คุณเป็นคนที่สำคัญ ขึ้นมาบ้าง ให้เขาได้รู้ในมุมมองของคุณและรับฟังคุณบ้างนะคะ ยังมีความคาดหวังอยู่ตรงนั้น แล้วก็มีความรู้สึกว่าถ้าไม่ได้ก็ ยอมตัดใจ อืม แต่มันมีความหวัง ยัง ยังมี ยังมีหวังอยู่เสมอ ยังไม่หมดสิ้นซึ่งความหวังกับบุคคลคนนี้ว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะ ในเรื่องของการ ใช้อารมณ์ ในเรื่องของการ เอ่อ เรียกว่าที่ผ่านๆมา มันมีในเรื่องของการหึงหวง การใช้อารมณ์รุนแรง การใช้คำพูดที่มันทำร้ายน้ำใจกัน ถ้าปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้ คุณก็อยากจะให้โอกาสเขา คุณก็อยากจะให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าคุณยังติดความรู้สึกความสัมพันธ์กับคนเก่าๆเดิมๆ คลิปนี้เป็นคลิปความสัมพันธ์ของคนเดิมๆอะนะคะ ถ้าใครที่มีคู่อยู่ก็ไม่น่า แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรก็เลื่อนผ่านได้นะ แต่คลิปนี้พี่มองว่า ปัญหามันเกิดจากคนที่เราเคย move on จากเขาออกมาแล้ว แต่ แต่ move on จริงไหม มันไม่ได้เหมือน move on จริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเหมือนเรา เราเอาตัวเองออกมาชั่ว ช่วงเวลาหนึ่ง อ่า ชั่วคราว ช่วงเวลาหนึ่งเหมือนหลบหลีกความเสียใจความผิดหวังนะคะ แล้วก็ยังมีความหวังอยู่นะ ไม่ได้ผิดหวังทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ ยังมีความหวังว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ แล้วเขาก็จะกลับมา เป็นคนดีของคุณนะคะ เรามาดูในเรื่องราวของ คนที่มีอิทธิพลเกี่ยวข้องกับเพื่อนๆราศีเมษ อืม ความรู้สึกไม่เท่าเทียมกันนะคะ คุณดูค่อนข้างจริงจังนะ คุณจริงจังกับความสัมพันธ์มากกว่าตัวเขา ในขณะที่เขา ชิลๆ อะไรก็ได้ แล้วก็ เอ่อ ยังดูเด็กในทางด้านความรัก ยัง ความคิดเขายังไม่ยัง เรียกว่า ยังสบายๆกับในเรื่องราวของความรัก ยังไม่เคร่งเครียดนะคะ ยังไม่รีบสร้างครอบครัว หรือยังไม่รีบสร้างอนาคตอะไร แต่เขาก็ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคู่แท้ของคุณ คนที่คุณเลือกไว้ เขาค่อนข้างถูกอกถูกใจของเพื่อนๆราศีเมษมากๆนะคะ เป็นคนที่ถูกตาต้องใจเอามากๆเลย แม้ว่าเขาเงียบไป แม้ว่าเขาหายไป แม้ว่าเขานิ่งไปจากความสัมพันธ์ของคุณก่อนหน้านี้ แต่คุณก็ยังอย่างที่พิมบอก ยังมีความหวังอยู่ตรงนั้นเสมอๆเลย ยังเฝ้ารอคอยว่าจะมีโอกาสได้หวนคืนในความสัมพันธ์ อยากให้เขาปรับปรุงตัวเอง อยากให้เขาทำตัวดีขึ้น คุณพร้อมที่จะให้โอกาสเขานะคะ มันเป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่มันยังวนเวียนในทั้ง ทั้ง ทั้ง ทั้งความรู้สึกของเราอะนะคะ ยัง move on ไม่ได้ แต่ฝั่งนั้นอะแม้จะเงียบไป เราก็ยังรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่อยู่ดี บางคนนี่เงียบไปโดยที่เราไม่รู้ข่าวคราวของเขาเลย เงียบไปโดยที่ตัวเราเองก็ยังไม่ได้คำตอบบางอย่างจากเขาด้วยซ้ำนะ เราต้องการอยากได้ยินบางสิ่งบางอย่างจากปากของเขานะคะ อุ๊ย ไม่แน่นะ มีโอกาสกลับมานะคะ ในความสัมพันธ์ มีโอกาสหวนกลับ อืม มีโอกาสหวนกลับมา แต่ให้ระมัดระวังการกลับมาในครั้งนี้ มันก็จะไม่พ้นเรื่องเดิมๆ ที่มีปัญหากันไปจบกันไป ปัญหาของบุคคลอื่น มือที่สาม สังคมเพื่อนฝูง ในหลายๆด้าน หลายๆอย่างนะคะ เฮลขอพูดนิดนึงว่าการกลับมาของเขานะคะ แม้คุณจะได้เขากลับมาอยู่ในความสัมพันธ์ แต่ว่าทุกคนก็ต้องเผื่อใจไว้บ้าง เพราะพี่มองว่าปัญหามันก็ยังจะไม่จบ แล้วเขาก็ยังไม่ได้จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่าง อย่างที่คุณคาดหวังนะคะ อาจจะมีปัญหาเดิมๆนั่นแหละ กลับมาด้วยนะคะ ให้เราพิจารณาเส้นทางชีวิตของเราเองดีกว่า เพราะว่าพี่มองว่ามัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันรู้สึกไม่ตรงกันอะ มันมีการให้และรับที่มัน มันไม่เท่าเทียมกันนะคะ ได้เริ่มต้นกันอีกครั้งอยู่แล้ว แล้วอาจจะบ่อยด้วย ด้วยนะคะ ที่มันมีการวนเวียนกันอยู่แบบนี้ มีปัญหาแล้วก็จบ จบแล้วก็หายนิ่งไปแล้วก็กลับมา แล้วก็เป็นอีก อย่างเงี้ยนะคะ อืม กลับมาแล้วบางครั้งก็ไม่ได้ชัดเจนเหมือนตอนแรกๆด้วยนะคะ กลับมาในรูปแบบที่มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน แต่ก็มีอารมณ์แบบ หึงหวงกันไม่ชัดเจนกัน มันเป็นปัญหาที่ที่มันคาราคาซัง เอ่อ ความสัมพันธ์ที่ ยังแก้ไม่ได้ในตอนนี้ สิ่งที่พิมเห็นคือคุณคาดหวังอยากจะให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ อยากให้เขา เสมอต้นเสมอปลายกับคุณ อยากให้เขามอบความรู้สึกที่มันตรงกับที่คุณมอบให้เขา แต่เขายังไม่สามารถทำให้เราได้นะคะ แล้วก็ สิ่งที่ เอ่อ เขาเป็นคนนิ่งๆเนาะ นิ่งแบบเรียกว่า นิ่งเหมือนคนจะไม่มีอะไร นิ่งเหมือนคนไม่ดู ดูไม่อันตราย ดูปลอดภัย แต่ร้าย อืม นะคะ เป็นคนร้ายลึกอะ ฉลาดนะคะ ฉลาดร้ายลึก เรามาดูในส่วนของไพ่ Oracle นะคะ คุณต้องเลือกค่ะ ที่จะ กลับไปในความสัมพันธ์หรือไม่ เพราะ คุณเลือกได้อยู่แล้ว ยังไงเขาก็กลับมา ถ้าตราบใดที่คุณอยากให้เขากลับมานะคะ ตราบใดที่คุณยังหวนกลับไปหาเขา ยังไงก็ยังไม่พ้นซึ่งกันและกัน มันจะต้อง มันจะต้องเริ่มที่ตัวเราก่อนนะคะ ถ้าอยากตัดจบปัญหานี้จริงๆ อย่างที่พิมบอก ในข้างต้นเนี่ย พิมเห็นความรู้สึกที่คุณลุกขึ้นมาจัดการปัญหา แก้ไขปัญหา อยากให้มันจบสิ้นไป แต่พอ แต่พอสุดท้ายแล้วพิมมองเห็นว่ายังไงคุณก็ยังเป็นคนที่ อ่า ยังให้โอกาสคน นะคะ คุณชอบคนชัดเจนอะ แต่เขาไม่สามารถเป็นแบบนั้นได้ ไม่สามารถเป็นแบบที่ ที่เพื่อนๆราศีเมษคาดหวังได้เลย อย่างที่บอกว่ากลับมา ก็ยังจะเป็นเหมือนเดิม กลับมาก็ยัง ทำตัวเหมือนเดิม คุณเอาตัวเองออกจากตรงนี้ได้ด้วยตัวเองนะคะ ด้วยตัวคุณเองนะ สิ่งที่ดีที่สุดคือนิ่งดีกว่าค่ะ นิ่งๆ นิ่งๆไปนะคะ แต่ถ้าใครยัง move on ไม่ได้ ถ้าใครยัง ยัง ยังตัดไม่ได้ ก็ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวของเรานะคะ มันขึ้นอยู่ที่ตัวของเราเลย เพราะว่าเขาเนี่ยมาเป็น The Lover เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทำให้คุณ หลงไหล อืม หลงไหลในตัวเขามากพอสมควร มันก็เลยกลายเป็นความสัมพันธ์ที่มันยากที่จะตัด ถึงแม้ว่าเรารู้ว่าเขามีแง่ที่ไม่ดี แต่เราก็จะชอบมองหามุมดีๆของเขาอยู่เสมอๆอะนะคะ ช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลง ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ใกล้เข้ามาเต็มที คุณต้องออกไปเผชิญ บางอย่างภายนอกบ้าง ออกไปเผชิญ สิ่งใหม่ๆ คนใหม่ๆ ออกไปเผชิญการใช้ชีวิตใหม่ๆบ้างนะคะ ถ้าไพ่นางฟ้าเขาบอกมาในลักษณะนี้ แล้วก็ Oracle เขาออกมาแบบนี้ พิมมองว่าเขา เขา เขากำลังจะหมายความว่าคนที่วนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์นี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งคุณรู้อยู่แล้วว่ามันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้เลย เขาเป็น The Fool คุณไม่สามารถที่จะจับเขาให้อยู่กับคุณได้ เขาเป็นคนที่รักอิสระ เป็นคนที่ไม่อยู่ติดกับอะไรนานๆ ไม่ชอบความยึดติด ไม่ชอบการบงการ ไม่ชอบให้ใครมาควบคุมความสัมพันธ์ ไม่ชอบให้ใครมาสั่ง ไม่ชอบเป็นไปในรูปแบบที่ใครวางให้เขาต้องเป็น แล้วก็จะไม่ปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อใคร เขามีอิสระในตัวตนตัวเองสูงมากๆนะคะ ซึ่งและแน่นอน เอ่อ The Fool ถ้าพูดในเรื่องราวของความรัก มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่เขาจะลงหลักปักฐานกับใครแน่ๆ มันเป็นการ คุยได้เรื่อยๆ หรือคบได้แล้วก็คบไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆ หาสถานะความสัมพันธ์ที่แบบมั่นคงเลยอะ คงยังไม่ใช่ นะคะ ไพ่นางฟ้าเขาก็เลยบอกว่าการเปลี่ยนแปลงอะใกล้เข้ามาถึงทุกทีแล้ว อยู่ที่เรา จะยอมรับมันไหม อยู่ที่เราจะ เริ่มต้น ดึงตัวเองขึ้นมา เพื่อที่จะ ไปเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ๆ ภายนอก ออกจากตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ไหมนะคะ ถ้าคุณออกไปได้ พิม เชื่อเหลือเกินนะคะ ว่าคุณจะ ได้เจอคนดีๆ คุณคาดหวังใน ในเรื่องของ อืม คุณคาดหวังในเรื่องของครอบครัวที่มัน สมบูรณ์แบบ ครอบครัวที่อยู่ด้วยกันแบบสบายใจ คาด คาดหวังในรูปแบบความรักที่มันไม่ต้องคิดมาก แต่กับเขาอ่ะ มัน มันไม่ได้เป็นอย่าง มันตรงกันข้ามกับที่คุณวาดฝันไว้หมดเลยนะคะ กับบุคคลคนนี้ หวนกลับมากี่ทีให้อภัยกี่ครั้ง เขาก็ยังไม่สามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณได้ นะคะ นางฟ้าเขาก็เลยบอกว่า อืม ข้างในของคุณน่ะ มัน คุณได้ลองย้อนมองกลับไปดูบ้างไหม ว่าตอนนี้มันยังโอเคอยู่หรือเปล่า ตอนนี้มันยัง เอ่อ จังหวะการเต้นของหัวใจของคุณมันปกติอยู่ไหม คุณเหนื่อยล้าเกินไปหรือเปล่ากับเรื่องราวตรงนี้นะคะ คุณพักผ่อนเพียงพอหรือยัง คุณใช้ชีวิตคุ้มค่าหรือยังนะคะ คือคุณได้ดูแลจิตวิญญาณของตัวเองบ้างไหม เคยปลอบประโลมตัวเองบ้างไหม ในเวลาที่คุณท้อแท้ ท้อใจ แล้วหันไปไม่เจอคนที่ คุณเชื่อว่าเขาจะอยู่เคียงข้างคุณน่ะ แต่มันไม่มี คือทุกๆครั้งที่คุณต้องการน่ะ เขาจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะคะ และเขาไม่ได้ เอ่อ เรียกว่า เขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นเพื่อที่พร้อมจะ support ความรู้สึกคุณได้เสมอ อืม มันเป็นแบบนั้น เหมือนประมาณแบบ คุณดูเหนื่อยล้ามากๆกับเรื่องราวของความรัก คุณเหนื่อยล้ากับคนที่ มัน มันเป็นคนที่ มีแต่คนรักตัวเองอะ อ่า เห็นแก่ตัวกับคุณ เห็นแก่ตัวในความสัมพันธ์นะคะ ดู ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจในเส้นทางความรักในรูปแบบที่มันต้องเติบโตไปเคียงข้างกัน มีความเห็นแก่ตัวมาก่อนเสมอๆ หรือ คบเล่นๆ ไม่คาดหวังถึงอนาคต ไม่คาดหวังถึง การยั่งยืน การอยู่ด้วยกันจริงๆจังๆสักที ดูคุณเหนื่อยล้า นะคะ มันเพียงอยากให้ ตัวคุณเข้มแข็ง อยากให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปให้ได้ ที่ผ่านมา พิมไม่รู้ว่าคุณเจอเรื่องอะไรมาหนักแค่ไหน จนครั้งหนึ่งคุณยอมก้าวออกจากความสัมพันธ์ ทั้งๆที่คุณยังรู้สึก กับคนคนนี้มากๆอยู่ แสดงว่าเขาต้องทำร้ายเพื่อนๆราศีเมษมากแน่ๆ จนถึงขั้นทำให้เพื่อนๆราศีเมษยอมเดินออกมา ทั้งๆที่ไม่ได้หมด ยัง คือยัง ยังไม่ได้หมดความรู้สึกกับเขาอะนะคะ อืม คือเหมือนมันเกินจะทนน่ะ คิดดูว่าคุณจะเหนื่อยล้ามากแค่ไหนภายในใจของเพื่อนๆ ปลอบประโลมจิตใจตัวเองบ้างนะคะ โอบกอดตัวเองไว้เยอะๆ อย่าทุ่มเทและทำเพื่อคนอื่นจนมากเกินไป แล้วอย่าได้ไปคาดหวัง กับคนที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ ไม่ มันไม่มี ไม่มีความหวังให้เรา พิมพ์เป็นกำลังใจให้แม้ว่าช่วงจังหวะชีวิตช่วงเวลานี้นะคะ มันจะไม่มีใครมาเติมเต็ม อย่างน้อยก็ขอให้มีตัวเราเป็นที่พึ่งแห่งตนไว้ก่อนได้ไหม ช่วยเหลือประคับประคองตัวเองให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปก่อน คือไม่ต้องไปมอบความรักให้ใครแล้วตอนนี้เอากลับมาค่ะ โอบกอดตัวเองไว้ ดึงกลับมา ดึงพลังงานของตัวเองที่ ไปติดอยู่กับคนอื่น พลังงานที่ถ่ายเทให้คนอื่นดึงกลับมาใส่ในตัวเองนะคะ แล้วเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ที่มีคุณค่า ตอนนี้คือ คนอื่นก็คือไม่ต้องสนใจแล้ว ปล่อยไปเลย ขอรักตัวเองไว้ก่อน รักตัวเองก่อนนะคะ เอาตัวเองไว้ก่อน อันดับแรกคนอื่นช่างเขา เขาไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองก็ไม่ต้องให้เขาเปลี่ยนแปลง ถ้าเขาอยากจะเป็นแบบนี้ เขาคาดหวังในเรื่องราวความรักแบบนี้ เดี๋ยวเขาก็จะได้เจอในรูปแบบเดียวกันกับที่เขา ทำกับคุณแน่นอน นะคะ ไม่ต้องเป็นห่วง อืม ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้จะให้ คิดเครียดแค้น หรือว่าไม่ได้ให้ ไม่ได้ให้คุณไปภาวนาให้เขาเจอในรูปแบบเดียวกับที่คุณเจอนะ อย่าทำแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวมันจะติดกรรมนะเพื่อนๆราศีเมษ แต่พิมพ์กำลังจะบอกให้เข้าใจว่า อะไรที่เรารู้ว่า มันเหนือบ่ากว่าแรงเกินไป เราปล่อยวางมันไปซะ อะไรที่เรารู้ว่า มันอยู่แล้วมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับชีวิตเราเลย มีแต่จะดึงให้เราดิ่งลงดิ่งลง ทิ้งมันไปดีกว่าค่ะ คือ การที่มาให้โอกาสกับคนที่ไม่ควรได้โอกาส มันเสียเวลาทิ้งเปล่าๆเฉยๆนะคะ ถ้าเมื่อเขายังไม่ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบนี้ กลับมาก็ยังจะทำ แบบนี้แบบเดิมๆ ทำให้คุณตายใจได้สักระยะหนึ่ง แล้วก็กลับไปเป็นเหมือนที่เขาเคยเป็น จากที่เราจะ move on ได้อยู่แล้วเนี่ย ก็ต้องมารับนับใหม่ เริ่มใหม่ ตั้งแต่ศูนย์ใหม่เลยทีนี้ เริ่มใหม่อยู่อย่างนั้นนะคะ เริ่มใหม่ในที่นี้ไม่ใช่เริ่ม เริ่มต้นความสุขนะคะ เริ่มนับความทุกข์นะ ทุกคนต้องเข้าใจดีๆนะคะ ทุกข์เป็นวังวนอยู่อย่างนั้นซ้ำแล้วซ้ำอีก อยากจะพูดให้ทุกคนได้มีสตินะคะ ปลุกความแข็งแกร่งในใจของตัวเองขึ้นมา อย่าได้ย่อท้อหรืออย่าได้ อื เขาก็มนุษย์คนหนึ่งใช่ไหม เราก็มนุษย์คนหนึ่ง แต่ทำไมมนุษย์อีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่เรา ต้องมามีอิทธิพลกับเราได้ถึงขนาดนี้ ทั้งๆที่เขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน ไม่ได้มีพลังวิเศษอะไรมาดึงดูดคุณ หรือว่า มีมนต์วิเศษอะไรมาทำให้คุณได้ลุ่มหลงขนาดนั้นน่ะ โอเค บุญทำกรรมแต่งอะไรก็เข้าใจ แต่ หมายถึงเราจะไม่มี power เอาตัวเองออกมาจากจุดจุดที่ เรา ไม่ได้รับความยุติธรรมเลยเหรอ เราจะไม่มี power พอที่จะดึงตัวเองหลุดพ้นจาก วังวนแห่งความลุ่มหลงนี้ได้จริงๆหรอ คือเราอ่อนแอถึงขนาดนั้นจริงเหรอคะ แล้วเขาคือแข็งแรงมากจนกระทั่งแบบ ไม่ไม่สนใจไม่แคร์ว่าคุณจะต้องรู้สึกยังไง แม้ว่ารู้ว่าทำแล้วคุณจะเสียใจ แต่เขาก็ยัง ลอยตัวอยู่เหนือดราม่าแล้วก็ทำมันอยู่ร่ำไป เขาไปเอาพลังมาจากไหน ถึงได้เข้มแข็งเหนือกว่าคุณที่เป็นมนุษย์เช่นเดียวกันกับเขา พิมอธิบายลึกซึ้งมากเลยอะ <laughs> นะคะ อยากให้ทุกคน มองเห็นคุณค่าในตัวเองไง อยากให้มองลึกลงไปในจิตวิญญาณของเรา ในตัวตนของเรา ในความเป็นมนุษย์ของเรา ที่เราก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเขาเลยนะคะ แล้วอะไรล่ะทำให้เราอ่อนแอมากกว่าคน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 หนึ่ง อะไรที่ทำให้เราอ่อนแอมากกว่ามนุษย์คนอื่น นะคะ ก็พิมพ์เป็นกำลังใจให้ที่อธิบายซะยืดยาวเนี่ย เพราะว่าพิมพ์เห็นแล้วว่า <coughs> เขากลับมาเขาก็จะมาทำคุณในแบบนั้น พิมพ์เลยอยากจะพูดใน ในมุมตรงนี้ก่อนว่า ถ้าเขากลับมาอย่างน้อยคุณก็จะได้เอาคำพูดของพิมพ์นะ เก็บไปคิดได้บ้างนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจผลักดันให้ตัวเองหลุดพ้น นะคะ มีจะได้มีสตินะ ประมาณนี้นะคะ ก็จบแล้วความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือน กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ขอขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมรับฟัง กดติดตาม กดถูกใจ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจที่ดีให้กับพิมพ์เสมอมา พิมพ์เองก็ขออยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆในทุกๆลัคนาราศีเลย ชาวสองเองก็เช่นเดียวกันนะคะ ขอให้ทุกคน เอ่อ หลุดพ้นนะ เอ่อ สิ่งใดที่คุณคาดหวังไว้แล้วเป็นไปโดยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ ขอให้คุณได้พบเจอคู่บุญคู่บารมี รักแท้คู่แท้ของคุณอยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่านะคะ หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ